ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอวังสามหมอ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายอำเภอวังสามหมอ หัวหน้าส่วนราชการ ปศุสัตว์อำเภอ เกษตรกรในพื้นที่ร่วมพิธี นายสุมนชาติแสงปัญญา ปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า จังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินงานตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อการเกษตรกร ตามพระราชดำริ โดยสนับสนุนโคกระบือให้เกษตรกรยืมเลี้ยง เพื่อเป็นการผลิตเกษตรกร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ราย โค ห้าร้อยเก้าสิบสาม ตัว กระบือ หกร้อยห้าสิบเก้า ตัว รวม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ตัว เมื่อโคกระบือให้ลูกตัวแรกอายุครบ หนึ่งปีหกเดือน เกษตรกรต้องส่งลูกโคกระบือตัวแรกคืนโครงการ เพื่อนำไปมอบให้ผู้เลี้ยงรายอื่นต่อไป ส่วนแม่โคกระบือและลูกตัวถัดไปจะเป็นกรรมสิทธิ์ของเกษตรกรผู้เลี้ยง เมื่อเลี้ยงครบกำหนด ห้า ปี โดยวันนี้มีเกษตรกรของจังหวัดอุดรธานีที่เลี้ยงแม่โคกระบือของโครงการครบ ห้า ปี เข้ารับมอบกรรมสิทธิ์แม่โคกระบือเป็นของตนเองจำนวน สองร้อยห้าสิบห้า รายค่ะ
ตัวนี้น่าจะเชื่องกว่า
โตน้ำไปเส้นเชื่อมด้วย